3 ลายแทงโซนพระราม 9 ห้ามพลาดต้องไปโดน พร้อมเคล็ดลับ boost ยอดขายคุ้มแล้วคุ้มอีกสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท้ายคลิปร้านแรกปุ๊เย็นตาโฟที่ไม่ใช่ปุ๊ระเบิดขวดแต่อย่างใดนะ นี่ถือเป็นร้านเย็นตาโฟรสเด็ดสำหรับแอดน้ำซุปบอกเลยว่าไม่ต้องปรุงครับกำลังดี เครื่องเย็นตาโฟหลากหลาย และข้าวหมูแดงหมูกรอบก็มีนะ ร้านที่ 2 สมยงตำซั่ว 2 ความหลากหลายของอาหารอีสานรสชาติดีลงตัว เมนูเขาเยอะจริงๆนะแต่ที่มาและต้องสั่งเลยนะตำหลวงพระบางแกงอ่อมเนื้อลาย และตบท้ายด้วยต้มยำแซ่บๆก็ไม่เลวเด้อข้าวดีสำหรับร้านค้าจากแกร็บแจกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วกับแคมเปญแกร็บช่วยลดแจกแสนท้ายปีของรางวัลมูลค่ากว่า 500,000 บาท แจกแบบจัดหนักจัดเต็มคุ้ม 3 ต่อ ต่อที่ 1 แกร็บแจกทองมากกว่า 40 รางวัล และรางวัลอื่นๆ อีกมากมาย ต่อที่ 2 boost ยอดขายจากการเข้าร่วมแคมเปญแกร็บช่วยลดรับโค้ดส่วนลด 4 โค้ดใหม่ ต่อที่ 3สำหรับร้านค้าใหม่ที่ยังไม่ได้เข้าร่วมแคมเปญแกร็บช่วยลด รับเลยสิทธิทดลองเข้าร่วมแคมเปญแกร็บช่วยลดฟรีนาน 7 วัน แค่กดเข้าร่วมแคมเปญในแอป GrabMerchant ไปที่ปุ่มเพิ่มยอดขาย และกดเข้าร่วมแคมเปญแกร็บช่วยลดเลย สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2568 และอยู่ในแคมเปญต่อให้ถึง 30 พฤศจิกายน เพื่อมีสิทธิรับของรางวัลสุดพิเศษ ร้านที่ 3 มาม่าปุกนุดเดิลร้านเด็ดที่อยากบอกต่อบะหมี่คอหมูย่างอย่าพลาดนะจ๊ะบะหมี่เส้นแบนดี คอหมูย่างอย่างโดนเข้ากันเข้ากันข้าวต้มแห้งข้าวคอหมูแท้ระเบิดก็ต้องโดนอร่อยจริงครับ แจกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วร้านไหนไม่อยากพลาดกดเข้าร่วมแคมเปญแกร็บช่วยลดแจกแสนท้ายปีในแอป GrabMerchant เลย อย่าลืมมา Check-กินกันเด้อ